สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปที่สามสำหรับวันนี้ครับ ผู้หวานรายงานตัว คลิปที่สามมันเป็นบันทึกความทรงจำแล้ว มันเป็นเรื่องที่ต้องมากลับมาบันทึกครับ มีเรื่องเล่า
ยังอยู่ในเดิมบางนางบวชเนาะ
<laughs> ยังอยู่ที่เดิมบางนางบวชครับ
หน้าเทศบาลตำบลเขาพระ
หน้าเทศบาล ตำบลเขาพระครับ ด้านหลังครับ
เอ้ยตำบลเดิมบางค่ะ
ตำบลเดิมบางครับ
ตำบลเดิมบาง ข้างหลังคือไก่
ไก่ครับไก่
ซุ้มไก่
จะขอบอกว่า เมื่อกี้กำลังจะเข้าบ้านแล้วบ้านบ้านเนี่ยเลยไก่ไป เลยไก่ไปแล้วก็ แล้วก็จะเข้าบ้าน แต่ปรากฏว่าพี่โก้ลืม
ขับรถเพลิน
ขับรถเพลินเลยไปแยกบึงฉวาก ก็เลยได้กลับมาแล้วก็
ต้องยูเทิร์นกลับมา
น้อง ต้องยูเทิร์นกลับมาแล้วจะต้องมาผ่านไก่ น้องบอกว่าเราอ่ะบอกว่าเราจะมาหาไก่หลายครั้งแล้ว เราก็ไม่ได้มา แล้วก็เลยเราก็ใช่เลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่บางครั้ง สิ่งที่เราพบเห็นบางทีมันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรอะน้อง
ไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่มันเป็นความจงใจสร้างของบางสิ่งที่ทำให้เราได้เจอได้เจอค่ะ
มันไม่ใช่เหตุ ใช่ใช่
เนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธสิ่งที่เราได้พบได้เจอค่ะ
อือฮึ
อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งนั้นมันโคตรแย่อะไรเงี้ย
อืม มันใช่เหรออะไรเงี้ย
จง เออ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอของเราเหรอ
ใช่เหรอ ใช่
มันเป็นสิ่งที่เราควรจะได้รับเหรออะไรเงี้ย อย่าเพิ่งตัดพ้อกับสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตเรา เพราะว่าทุกอย่างมันดีมากเสมอ
แล้วก็เป็นบันทึกแรกของเรา ท่านก็อยากให้เรามาบันทึก พี่ไก่นี้เป็นตำนานของเราเหมือนกัน <laughs> เป็นเป็นเป็น
พี่โก้พี่โก้รู้จักไก่ตั้งแต่ยัง
รู้จักไก่ตั้งแต่ยังไม่เคยเห็น แล้ววันนี้ก็ได้มาอยู่กับไก่ แล้วก็ แล้วก็มีพลังงาน มีความรู้สึกดี แล้วก็สั้นๆ เราก็จะส่งพลังงานความรู้สึกดี แล้วเป็นบรรยากาศที่สวยงามครับ ริมถนน สามศูนย์สี่ หน้าเทศบาลตำบลเดิมบางครับ
ตำบลเดิมบางใช่
ใกล้บ้านเรา บ้านเรากม กมที่หนึ่งสองสี่ ที่นี่กมที่หนึ่งสองสามครับ
เขาคือพลังงานที่ดึงดูดความรักของเราเข้ามาหากัน
แล้วจะมีเรื่องเล่ามาอีกครับว่าคลิปนี้มาสั้นๆสามนาที เพราะว่านี่คือ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาบอก <laughs> ใช่ใช่ใช่
นี่คือพลังงานอย่างหนึ่งเป็นพลังงานด้านดีค่ะ ทำให้เราเกิดความรักนะ
ใช่ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ